ร้านปิดพอดีเลยครับทุกคน สวัสดีกันยามเย็นครับ ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกัมซิ่งครับ เจ้าสองล้อคู่ใจเราครับเสร็จแล้ว มารับกลับบ้านครับ เจ้าลูกชายล่ะ <laughs> นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ สรุปล้อนี่เอาสีเดิมนะครับทุกคนไม่รู้จะเอาสีอะไรครับ เสร็จแล้วซ่อมหมดเยอะครับเปลี่ยนทั้งล้อใส่ ไฟหลังชุดไฟหลังครับแล้วก็พักเท้า ลูกยางรองพักเท้าแล้วก็น้ำมันเครื่องครับ จัดชุดใหญ่ไปเลย เดี๋ยวเราจะพามาชมครับว่าหมด ไปเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราให้ชมครับว่าหมดไปเท่าไหร่นะ ผมถือว่าก็ราคาก็โอเคนะไม่แพงครับ อยู่ที่ร้านนี่ครับ กูมอเตอร์3ครับเส้น บ้านกรวดไปประโคนชัยครับ ตรงถนนสี่เลนพอดีครับ จะถึงกำลังถึงถนนสี่เลน นี่ซากอันเก่าครับไฟหลังเก่าใช้ไม่ได้นะครับหัก ตัวยึดข้างล่างมันหักครับ ไหนวะ มันจะมีตัวยึดข้างบนข้างบนเนี่ยหักสองอันเลยครับมันกรอบ เลยจำเป็นต้องได้เปลี่ยนใหม่ วันนี้ก็ไปทำธุระทุกทั้งวันนะครับพรุ่งนี้ก็ค่อยไปหาทีมงานครับพรุ่งนี้ ฝุ่นกรุ๊ปเลยรถกระบะเจ้า2500ฝุ่นเต็มอีกแล้ว เฮ้อ ฝุ่นเยอะ นี่ค่ำมืดตึ๊บเลย มาแล้วยกบันไดมาแล้ว โอ้มีแบบนี้ก็สบายครับ บันได เสร็จแล้วครับมารับกลับบ้าน เย็นพอดีเลย แรกร้านครับปิด 5:30 นะครับตอนนี้8 โมงเอ้ย6 โมงแล้ว คันสุดท้ายพอดี นี่ช่างก็กำลังปิดร้านนะครับ เราคันสุดท้ายพอดีเลยนะ เราจะให้ดูราคาครับว่าวันนี้เราหมดไปเท่าไหร่ครับกับเจ้าสองล้อคู่ใจครับ โอ้เสร็จแล้วครับ เจ้าขึ้นแล้ว กลับบ้านครับ เขาจะตั้งเบรกให้ไหม นี่ครับ ใส่สีเดิมครับ นี่เข็นคืนแล้วไปกลับบ้านครับ โอ้มีบันไดอย่างงี้มันดีอย่างงี้นี่เอง เรียบร้อย เหลือวิธีการมัด นี่ครับเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว คอนได้วะ ได้แล้วครับนี่เขามัดเชือกให้แล้ว เดี๋ยวกลับไปล้างครับพรุ่งนี้แหละ สรุปใส่สีเดิมครับมันไม่มีสีนี้นะก็เลยใส่นี่ โอเคขอบคุณครับ ไปครับกลับบ้านครับ อยู่นะ อย่าไปไหนนะลูก พอพากลับบ้าน มาดูครับว่าหมดไปกี่บาทครับนี่มีบินด้วยเป็นไง มีอะไรเนี่ย1ซี่ลวด157 181 100 100ชุดไฟท้าย อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนหนังสือ400อู้ไฟท้าย ยกชุดนี่450 บาทเองว่ะ ยางพักเท้า80 บาทคู่ละ80ครับ1คู่วงล้อ500ถูกดีเว้ยเฮ้ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะดุ้งง่ายหรือเปล่านะ1คู่อะไรเนี่ย ค่าขึ้นล้อ200 2น็อต10คูณ2 20 บาท1น้ำมันเครื่อง120 บาททั้งหมดรวม 1,570 บาทก็ไม่แพงหรือว่า ถูกดีไปเฮ้ย ไปครับ มารับกลับบ้านแล้ว เราก็จะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันรถคันใหญ่ก่อน ไปเติมน้ำมันรถกระบะครับ เติมน้ำมันเจ้า2,500 เบาตัวไปพี่น้องวันนี้ เบาตัวไป 1,570 บาท สุดจัดประหลัดปอก <laughs> เดี๋ยวไปเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันแล้วกระบะอีก เติมน้ำมันเจ้า2,500ครับ ก็ถือว่าทำดีนะ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยไง เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง เราต้องไปโอนเงินนี่ครับโอ้ธุระวันนี้ยันคร่ำเลย ตาซีโรบิน แยกไฟแดงบ้านกรวด โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดี